สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยนะครับ อ่า ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง คือหมีจะบอกว่าไงดี คือหมีไม่สามารถเล่นด่านได้แล้วครับ จริงๆวันนี้จะลงแต่มันเล่นไม่ได้เห็นไหมมันติดคือ โอ้โห มันด่านมันง่ายมากเลยตอนนี้จนแบบ โอ้ มันต้องรอเลเวลอะโอ้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากลุยด่านไปเลยอยากเออไปเลยใช่ไหมครับ ก็ไม่ยากอะไรก็แค่เติมเองครับ ด้วยแพ็กเกจสุดยอดที่เขามาขายอยู่ตอนนี้ก็คือแพ็กเกจอะไรครับ อี เอ็กซ์ พี อยู่ไหนละ นี่ skill up นะครับเห็นบ้างมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี สีฟ้า สิบสอง ชั่วโมงสี่อัน <laughs> ถ้าเพื่อนๆรีบมานะ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ มีว่ามันคุ้มคือใบ skill อี เอ็กซ์ พี ขั้นสูงเนี่ยคุ้มอย่างอื่นมีเฉยๆนะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รีบมากก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเติมก็ได้ครับ <laughs> ยังมีก็คือวันนี้ก็คงไม่ได้ลงไกด์อะแบบใหม่เพราะว่ามันตีไม่ได้ไงเออเลเวลตัวละครมันไม่ถึงอะ อ่ะอันนี้มาบอกวิธีการ set skill ผ่าน พี วี อี ของหมีแบบรุ่นใหม่เลยนะ อันนี้คือหมีได้ไปทดลอง test แล้ว Wizard นี่ status ร้อยยี่สิบ Dex ร้อยยี่สิบ เหมือนเดิมครับ แล้วก็เป็นในส่วน INT ยาวเลย เอา damage นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน skill หมีเรียงตามนี้เลยหมีรู้สึกว่าเออเป็นการดึงประสิทธิภาพของหลอดแรงสุดแล้ว ก็ถ้าเกิดเรียงเรียงตามนี้หลอดหมีก็ได้ดอกเออจังจังหวะรอบที่สองมันประมาณสองล้านอะรอบแรกมันประมาณล้านกว่า แต่คือโบนัส M Attack มันยังยังมันยังมันยังไม่ครบเลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นลงกับ Ranger กับครูมากกว่า คิดว่าถ้าเกิดลงโบนัส M Attack เนี่ยห้าร้อยได้อีกสักประมาณสัก สามพัน น่าจะหลอดลงประมาณสักสองล้าน ก็แค่นี้แหละวิชาแล้วนะ ต่อไปในส่วน Crusader Crusader ตอนนี้เวอร์ชั่นใหม่แล้วครับใช้ไล่กว่าเดิม ลองมาทำตามที่หมีบอกได้ด่านแม่งจะง่ายมาก ด่านง่ายจนที่ว่าเลเวลติดนะโอ้โห อะไรเนี่ยมันมาหยุดเออเอาเลเวลมาหยุดเราแบบนี้ได้ยังไง smite เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นเลขสามครับ แล้วก็เป็นในส่วน soul เลขสองเห็นป่ะ แต่ว่าการจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี Dex คือร้อยสี่สิบที่หมีทดลอง มันจะทุบ smite ในดอกที่สองพอดีเลยครับ ตอนก่อนจบประมาณ สองถึงหนึ่ง วิ ต่อไปอีก status หนึ่งให้ลง luck เลยครับ เพราะอย่างที่บอก Crusader แรงไม่แรงอยู่ที่การติดคีอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมีค่าคีเยอะๆ และแน่นอนว่าการจะมีค่าคีเราก็ต้องอัพ อย่าลืมเลยอันดับแรกเลื่อนขั้นก่อน เปลี่ยนคลาสสามพระไม่รู้ทำอะไร เลื่อนกอนเลียสก่อนเลยครับ เพราะว่าจะได้ค่า luck อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบหก ก็จะช่วยทำให้ Crusader ติดคีง่าย อันนี้สำคัญนะ ถ้าเกิดสมมุติเราเอา Spirit Light เนี่ยมาอยู่ช่องสองอ่ะ มันจะไล่ตอนที่เออถ้าเกิด Ranger No Limit ช่องสองเนี่ย เหมือนประมาณ No Limit มันจะยิงไปครึ่งหลอดแล้วอะเราเพิ่งไล่มันจะทำให้ damage ตกนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำแบบนี้คือวิธีการเร่ง damage ที่สูงที่สุดแล้ว อันนี้คือเป็นการเร่ง damage ที่สูงที่สุดเพราะว่า smite สองดอกถูกไหมครับ ถ้าเกิดติดคีก็หกล้านสองดอก แล้วก็เป็นในส่วนกอเลียสกอเลียสหมีก็คีประมาณสองล้านกว่า ก็โดยรวมอันนี้นะ เปิดก่อน Spirit Light buff โจมตีเลยครับ buff โจมตีเลยให้กับเอ่อ Ranger ยิง แล้วก็เป็นในส่วนเออเอ้ยวิสามาเอ็มแม็กแท็กมันไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเริ่มมาให้ Wizard แรงก็เอาอันนี้ขึ้นมาครับ เนี่ยเซนก็คือค่า Immortito Magnus นั่นแหละ เพราะว่าเวลาอัพเห็นไหมมันจะได้ M Attack อยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ นะครับเพื่อความเสียหายด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้แบบเออหลอดแรงก็ควรจะเอานี่ขึ้นมาก่อนนะ เออจริงๆหมีว่าเรียงอย่างนี้อาจจะดีกว่า เพราะว่ากอเลียสมันเปิด skill สองมันทันอยู่แล้วทั้ง smite แล้วก็เป็นในส่วนนั้นนะครับ อะไรนะเอ่อ no limit อ่า skill สองประมาณนี้นะอ้าวนี่จบเป็นส่วน Crusader ก็เท่ากับว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆ build damage มาดีๆ ใช่ไหมเปิดนี่ก่อนก็ smite ก็ดอกละเจ็ดล้านสองดอกก็สิบสี่ล้านแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนกอเลียสคีอีกดอกหนึ่งแต่กอเลียสรอบที่สี่จะวนกลับไม่ทันนะ ก็คิด damage แบบห้วนๆก็ประมาณสิบหกล้านเห็นไหมแค่นี้บอสตายหมดแน่นอน แล้วก็เนื่องด้วยว่าที่เปิด skill แรกด้วย Spirit Light เนี่ยจะทำให้ Ranger ยิงแรงมากครับ ตอนนี้มี Ranger มีทดลองมาหมดแล้วมีว่าอย่างนี้แรงสุดแล้ว เปิดด้วย Pure Soul ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดด้วย No Limit No Limit นี่แรงสุดของ Ranger และอันนี้แบบไม่ต้องคิดเลยที่มีลองมา ลองมาจะเป็นส่วน skill แอนนี้ครับ เวลาติดคีมีประมาณสามล้านห้าถึงสี่ล้าน ถ้าติดคีนะ ไม่ติดคีก็ประมาณล้านแปดสองล้าน ก็เป็น skill ที่ลองแรงรองลงมาจากเอ่อ No Limit นะครับ ต่อไปเป็นในส่วน skill ที่สามที่ความแรงลองมานิดนึงแต่ไม่ต่างกันมาก ก็คือ Arrow Repel อันนี้คือหมีแนะนำไปแล้ว แต่ว่าอันนี้มีคนแนะนำว่าถ้าเกิดสมมติเราเลื่อนขั้น Arm เนี่ยก็ให้เอา Arm เนี่ยมาอยู่ข้างหน้า แต่คือ Arm มันคงไม่แรงเท่าแอดนิดแน่มีว่าแอดนิดนี่ยิงติดคีที่สามล้านห้าสี่ล้านนะ เพราะฉะนั้นหมีว่าเอาแอดนิดดีกว่า มีว่า Arm ดี เพราะว่าเวลามาเลื่อนขั้นมาติด silence ด้วยติดติดใบใบได้เอาไป พี วี พี ดีมากครับ แต่ว่าในส่วนบอสหมีไม่ค่อยแนะนำนะถือว่าใส่แบบนี้แรงกว่า แต่ว่านี่อยู่ที่เพื่อนๆเพื่อนๆอัพอะไรมาก็ใส่ตามนั้น ก็เท่ากับ Ranger damage ถ้าติดคีหมดเลย no limit อันนี้เราพูดถึงเกาะที่หมีอยู่เลยนะ ก็ประมาณถ้าได้ buff Spirit Rest เอ่อของ Crusader ตั้งแต่เลขหนึ่งนะ ที่ยิงตอนนี้ก็ประมาณแปดล้านถึงสิบล้านอะว่าจะจบ no limit นะครับแปดล้านสิบล้านได้แน่นอน เสร็จแล้วก็ skill แอดลิสก็ตีไป สี่ เอ็ม แล้วกัน ก็อันนี้นับแบบห้วนๆสิบล้าน บวกสี่ สิบสี่ล้านแล้วใช่ไหมแล้วก็ skill Arrow Repel อีกสามล้าน เป็นสิบเจ็ดล้าน วนเอาง่ายๆแค่ skill สี่ skill ปาไปประมาณสิบล้านบวกอะถือว่าแรงมากนะ ถือว่าตอนนี้ Ranger นี่โนหนึ่งเลยครับ แล้วก็เออวนกลับมา No Limit อีกรอบหนึ่งรับประกันเลยนะ Crusader กับถ้าตั้ง Crusader แบบเนี้ยนะ ตั้ง Crusader แบบเนี้ยนะ บวก Ranger นี่ก็คือโหยิงดักหมดจริงๆ คือตอนนี้บอกจริงนะ คอนเทนต์ พี วี อี ด่านบอสนี่คือ จิบจิบแล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ Ranger กับ Crusader มาแน่นๆสองตัวมันรวมพลังกันดีมากครับ มีว่าตอนนี้ damage มันแรงกว่าคูสอง คูสอง damage มันจะไม่พุ่งเท่าไหร่แล้วนะในในช่วงตอนหลังอะคือ smite อัพเต็มหมีว่าน่าจะได้ประมาณเก้าล้านสิบล้าน ในขณะที่ว่า Ranger สามารถขยาดไป สิบห้า ยี่สิบ ล้านได้เลยในอนาคตนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนพระก็ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิดเอาแบบเอาแบบแรงๆแบบสุดโต่งเลยใช่ไหมก็เปิดนี่ก่อนก็ได้ครับหนึ่งแต่พระเพื่อนๆจะต้อง dex เกินร้อยสี่สิบขึ้นไปนะร้อยสามสิบขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเรามันต้องรีบไล่ไม่งั้นมันจะไม่ทันเนี่ยต้องร้อยสามสิบขึ้นไปนะอย่างเดียวเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไล่กอเลียสไม่ทันครับ มันจะเปิดด้วยนี่ก่อนเอาอิมอซิโตเซนเนี่ยแล้วก็มาเปิดด้วยกอเลียสถ้าเปิดก็คือสมมติพระเปิดช้าไปเนี่ยบางที No Limit ยิงไปครึ่งหลอดแล้ว damage มันจะตกเลยเพราะว่ามันไม่ติดคีประมาณนี้นะครับ อันนี้มีว่า work สุดแล้ว อันนี้เราพูดถึงเซตแบบ พี วี อี นะ แต่บางทีถ้าเกิดเราไปเจอเอ่อตัวที่ต้องล้าง buff สะท้อนก็อาจจะเป็นเอา Exorcist มาแทนเอ่อ God Player สองก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วเนื่องด้วยว่าถ้าเกิดสมมุติเราติดเลเวลเราไปทำอะไรไม่ได้ก็ให้ทำไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เติมเงินใช่ไหม ทำอะไรใช่ไหมครับ ก็คือรอครับเราวันพรุ่งนี้ <laughs> แล้วก็รออีกวันหนึ่งจนกว่าเลเวลมันจะถึง ในช่วงนี้เราก็เก็บสมาคมกอบบินเราก็ remap ไปครับ ยิ่งเราไปอยู่ด่านไกลได้มันก็ยิ่งไปได้เยอะถูกไหมคือหมีจะบอกบอกว่าหมีได้ เอ็กซ์ พี up เนี่ยไอไอตรงเนี้ยต่อวันเนี่ยประมาณเอ่อห้าถึงเจ็ดล้านต่อวันนะ มีรี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโกประมาณสี่รอบอะแล้วก็เป็นในส่วนกล่องที่แบบสิบ สิบ สิบชั่วโมงมาเปิดทีอะไรอย่างเงี้ย มีได้ต่อวันประมาณห้าถึงแปดล้านห้าถึงแปดล้านนะ ทีนี้ทำไง เอาเราก็มาไล่อัพ skill โบนัสถูกไหมแต่มีเน้น Ranger ก่อนนะเนี่ยต่อไปที่หมีจะอัพเห็นป่ะหมีจะอัพประมาณเลเวลยี่สิบเอา P attack อย่างเดียวเลยเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราลงไปสามสิบสี่สิบมันใช้ point เยอะครับ เราเรามาเฉลี่ยยี่สิบก่อน เสร็จแล้วหมีก็คัดเลยครับอันไหน P attack อ่ะ Sunbreak เห็นป่ะต่อไปก็จะอัพ Sunbreak ต่อ Sunbreak เอาให้เลเวลยี่สิบก็จะแท็กสี่ร้อยเห็นป่ะแค่นี้ก็ยิงแรงโคตรแล้ว แล้วต่อไปไม่รู้ไปอัพอะไรก็ไปอัพ Pure Soul ให้ max ห้าสิบแล้วก็ No Limit แค่นี้จบแล้ว Ranger ก็คือพระเจ้าเลย ถ้าถ้าทำตามนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดสมมุติ Pure Pure Soul เต็ม No Limit เต็ม เสร็จแล้วก็ไปในส่วนแอนนี้ต่อ แล้วก็ไปในส่วน Arrow Repel จบแล้ว Ranger แค่นี้จริงๆ แค่นี้โหดเลย บอสตายหมดตายเฮี้ยนตายหาแน่นอนนะครับ ขออภัยคำไม่สุภาพ พูดด้วยความแค้นเนี่ยที่ผ่านมาโหก็จะผ่าน บอสแต่ละทีรีเป็นร้อยรอบเหนื่อยนะ จริงๆนะ อัพแค่เลเวลยี่สิบ แค่นี้ก็โหดแล้ว แล้วเพื่อนๆไปอัพโบนัส Crusader ต่อครับ ต่อไปเราควรจะอัพอะไรใช่ป่ะเนี่ยมินก็จะอัพ P Defense เห็นป่ะกอเลียสให้เลเวลสามสิบ แล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็เป็นในส่วนมาไทยยี่สิบ แต่ก่อนจะไปอัพมาไทยคือเพื่อนๆต้องไปเฉลี่ยอัพโบนัสของ P Defense กับ Attack แล้วก็คีให้หมดนะครับ เลือดก็เอาก็ดีนะ เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า monster มันตบแรงมาก Crusader ยืนไม่ค่อยได้ บางทีเอาเลือดก็ดีครับ เลือดอ่ะ อืมต้านสถานะก็ดีนะ เนี่ยเห็นปะ skill ไหนที่เราเลื่อนไปแล้วมันก็ได้โบนัสเลเวลห้าสิบที่เราอัพไปแล้ว แล้วมันจะปลดอีกเลเวลห้าสิบของ skill ม่วงนะครับ สุดท้ายเห็นปะเราก็ต้องไปนั่งไล่อัพให้หมดอยู่ดีเห็นปะ P Defense level สามสิบ Spirit Light เนี่ยไงก็ต้องอัพ เออ Shacker ก็มี P Defense เนี่ย Holy เห็นปะ M M Defense ก็ต้องเอานะครับ M Defense มันกันเวทแล้วก็เป็นในส่วนเพิ่ม smite ตบแรงด้วยนี่เห็นนะคิดทั้ง M Defense Defense แล้วก็ Attack นะครับ เสร็จแล้วไปอัพอะไรต่อไปอัพนี่เลย skill โซเลเวลสามสิบเห็นไหมบวก def หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกอเลียสอันนี้โอ้โหว่าจะเลื่อนต้องช่วงอันนั้นอะ เห็นเห็นบางคนบอกสุลต่านบอกเก้าสิบเจ็ดกับร้อยหนึ่งอะเป็น skill อีกห่างไกลมากครับ ส่วนมาไทยเขาบอกว่าถ้าเลื่อนโหดมากเซฟนอกอะเห็นแทงที่สิบล้านบวก แต่คือตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอมารีวิวตอนแบบเลื่อนขั้นแล้วกัน ถ้าเกิดเป็นในส่วนตอนนี้ อันนี้พูดถึงคอนเทนต์ พี วี อี หมีก็ยังมองว่าเป็นในส่วน smite ครับเป็นในส่วน smite กับกอเลียสเนี่ยสองท่าเนี่ย แต่คือเพื่อนๆจะเอาอัพ Spirit Light แล้วก็ไปอัพ Earth Shaker มาทิมต่อก็ได้นะ ใน พี วี พี กับหอดีแต่ บอสหมีว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเป็นหอแรง แล้วพอเราอัพ Ranger โบนัสทุกอย่างเสร็จแล้ว Crusader โบนัสเสร็จแล้วก็เป็นส่วน Wizard ต่อครับ เน้น M Attack ให้หมดเลยเห็นไหมครับ skill ไหนมี M Attack อัพให้หมดเลย Wizard เอาจริงๆนะ ถ้าเราเอาเซฟนอกใช่ป่ะเซฟนอกเขาเล่นแต่ skill แดง skill สายฟ้า skill ธาตุลม แต่ว่าเป็นในส่วนเลื่อนขั้น หลอดถ้าเลื่อนขั้น skill นี้ก็เลื่อนขั้นทุกอย่างเลื่อนขั้นดีหมดอันอันนี้เลื่อนขั้นได้เลย เลื่อนขั้นเสร็จมันจะ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ควรเลื่อนคือเอาง่ายๆนะ สุดท้ายแล้ว Wizard skill สีแดงแรงสุดครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นในส่วนตอนนี้มันเลื่อนไม่ได้ มันก็มันจะอยู่กลางๆไงถูกไหมแต่มันก็ดีกว่าพวกไฟ แต่บางคนก็เล่นเซตไฟเซตน้ำแข็งนะอันนี้อันนี้แล้วแต่เลย แต่ว่ามีเห็นเซฟนอกเขาเล่นแต่สายฟ้ากันอะเห็นเห็นเขาเขาเล่นสายฟ้าเล่นกันหมดเลยอะเออ แล้วมีเห็น damage แรงมากนะ damage แรงนะครับ หลอดนี่สามสี่ M อะ แต่คือมันก็ยังสู้พวก Ranger Crusader ไม่ได้ในเรื่องการตีบอสนะครับ แต่จะเป็นเก่งในเรื่องหออะไรแบบนี้มากกว่า เคลียร์ monster เยอะๆอย่างเงี้ย เคลียร์ war พี วี พี อะไรอย่างเงี้ย Wizard กระเสกยืนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อามีไม่มีอะไรครับก็สรุปวิธีการ combo แบบใหม่ให้ฟังนะ อันนี้จะคือเป็นการดึงประสิทธิภาพออกมาสูงสุดเลย ทั้ง Crusader แล้วก็ Ranger ทำให้เพื่อนๆผ่านคอนเทนต์แบบง่ายมาก จริงๆ ดีไม่ดีเดี๋ยวอนาคตหมีอาจจะไม่ต้องทำไกด์แล้วก็ได้มั้ง เพราะว่าคอนเทนต์บอส พี วี พี เอ้ย พี วี อี มันทุกคนผ่านได้กันหมดแล้ว ถ้าเกิดทุกคนเซตตามหมีนะ อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเก้าเอ็ดอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำไกด์ <laughs> วันนี้มันมันมันไม่รู้ทำอะไรแล้วอะ ไปลงของมันก็น่าเบื่อ มันก็เดิมๆใช่ไหมล่ะ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขนะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ